A Dusty Trip หรือ
A dusty trip.
เป็นแบบที่ทำให้คุณนั้นเข้าไปผจญภัยในโลกทะเลทรายด้วยการขับรถที่มันแหกไม่ได้ตอนต้นเกมบริหารทรัพยากรตัวเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็แวะข้างทางกันนะและคอยระวังด้วยนะครับคุณน่ะอาจจะโดนจ้วงเขาให้อ๋อแล้วก็คุณน่ะสามารถเล่นคนเดียวหรือไปกับเพื่อนเพื่อไปผจญภัยป่วนพาสนุก
อ้าวเหี้ย
A Dusty Trip ไปดูกันได้เลยครับ
โอ้ยกระตุกเปิดเอา
ใจเย็นให้มันโหลด map ก่อน ไปคันนี้แหละดีแล้ว
เฮ้ยมือกูยืดยาวเฮ้ยล้างรถ กินกล้วย
อย่าเพิ่งกินสิสัตว์เดี๋ยวก็หิวกลางทาง
โอ้ยเติมพี่จิมเติมปืนนี่ยิงทิ้งเลยกินอาหาร
เฮ้ยวิทยุไปทำอะไรวะ
<chuckles>
เอาไว้สื่อสารเนี่ย
เอาไว้สั่งอาหาร เอาไว้สั่งอาหารเขาจะมาส่งมึงถึงที่เลย
เอาไว้สั่ง airstrike อ่ะพี่นัท
อืม แม่งแบบมือเดียวถือเครื่องได้อะโหดไปไหนไม่รู้
เดี๋ยวล็อกมึงทำได้เลย
แล้วมันติดตั้งยังไงอะแซดอะ
กด Z กด Z
แล้วทำไมกูติดไฟเข้าเครื่องอะ
ก็เหี้ยแล้วแซ่มันเอาไปติดเฉยๆไม่ได้ติดตั้งมึงต้องกด F เพื่อนเอาเมาส์ไปชี้ตรงที่มันน่าจะอยู่แล้วกด F
โดนพี่จิมขี้จุใส่
ก็โดนมันหลอก
ไม่รู้
โดนมันขี้จู้
เอ้ยแล้วประตูเนี่ย
ต้องติดให้ครบทุกด้านนะมันล้างไม่ได้มึงล้างรถก่อนนะมันเลยล้างไม่ได้มึงต้องติดให้ครบก่อนค่อยล้างทีเดียว
อ๋อ
มันชอบบั๊กอย่างนั้นแหละจะไปสนใจมันเลย ติดกระบัง อ้าวแล้วไฟหายไปไหนดวงนึงอะ
ไอ้เฮียนี่
เดี๋ยวมาเตรียมมา เร็วเร็วเตรียมมาเร็วเร็ว
เฮ้ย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 
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เร็ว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 
เอ้ยจบแล้ว
ไอ้สองแหมเจมมาเร็ว
คิวผิดไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อน
เออ
โอ้โหหอมใส่รถก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยใครเขาเปิดหลังรถแบบนี้เอาแยก
ใส่ประตู
เอ้า
เลย
ให้ครบใส่ประตูเจอพายุนี่
แล้วไฟหายไปไหนดวงนึงอะ
อยู่ในใจ
โอ้เหี้ย
ๆก็เมื่อกี้กูลงไปหาไฟให้พวกมึงหนีกูไอ้เฮีย
ไม่มีใครหนีทั้งนั้น
ท้อ
เปิดไฟไม่ได้เจมบัก
ไฟมันบั๊ก
ช่างมัน
ปิดประตูก่อนประตู
ปิดประตูก่อน
เหี้ยขาดอีกบานนึง เดี๋ยวพายุตายอีก
อุ้ย ไอ้นี่ก็โง่จริงๆเล็งดีๆที่เนี่ยมันยากตรงไหนเนี่ยเอ้าไฟ
ขอโทษขอโทษ
โง่จริงๆแค่นี้ใส่ไม่เป็น
อันนึงไอ้เหี้ยกูประตูกูติดประตู
ประตูกูไอ้เฮีย
ไปไวแล้ว
เล็งไงวะ
ควายเอ้ยมันแยกกันนี่อุ้ยไอ้ที่นี่มันโง่จังวะ
โอ้
โง่เหมือนมึงไงไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยประตูหน้ามาก
ประตูอยู่ข้างล่างไง
<laughs> อีกคนก็ผิดกับประตู
เอ้ยได้ไหมได้แล้วไอ้เหี้ยแม่ง
เดี๋ยว ประตูติดประตู
ประตูติดประตูไปนั่นน่ะติดประตู นะ แล้วทำไมประตูมันสะอาดข้างเดียววะเนี่ย <chuckles> เฮ้ยอย่าเพิ่งไป เอากูไปด้วย
เฮ้ยไม่ได้กระบองเพชรซ้อนกัน ด้านซ้ายอ่ะ
ไหนวะ มองไม่เห็น
นั่นน่ะ
ด้านซ้ายอ่ะไม่เห็นเหรอ
มันรออยู่อะ
รออยู่นั่นน่ะ
นั่นน่ะ เห็นเปล่านั่นน่ะ
อ๋อ
<chuckles> แล้วมึงจะมานั่งฝั่งนี้ทำไมเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
นี่ไงพายุทะเลทราย
เออนี่คือพายุเหรอ
ใช่
ใช่
แล้วเปิดประตูจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ลองเปิดดูดิ
เลื่อนรถเรื่อย
ไหนเลือดกูวะ
เปิดประตู
ๆขวาบน
ไม่เห็นเป็นไรเลยเปิดประตูก็
แปลว่า แปลว่าไอ้
ไม่มีอะไรเลย
แปล ว่ามีประตูครบก็ไม่เป็นไรเว้ย
เอ้า ประตูหลุด
<laughs>
ใครเขากด F ไว้ไอ้เหี้ยดึงประตูออกไปเลย
โอ้
แล้วมันไม่โดนพายุพัดเหรอ
โอ้ย โดนดิ
นั่นๆๆ
เอ้ยเอารถลอย
ปิดประตู
ลมก็แรงเหลือเกิน
รถก็เหี้ยมาก
หลุดแล้วหลุดแล้ว
กูอยากเจอเด็กแว้นน่ะ
เออเดี๋ยวพาพี่ดีมไปเจอเด็กแว้นเนี่ย
<laughs>
น้ำมันหมดแล้วอ่ะ
อ้าว
กลับเติมน้ำมันไหม
ข้างหน้ามีหอข้างหน้ามีหอปล่อยรถไหลปล่อยรถไหล
รถไหลไป
รถยนต์
รถไหล
รถยนต์
รถไหล
รถเบนซ์
รถไหล
รู้ไหมรถอะไรรู้ไหม
อะไร
รถชนรถชนบั้มเลยกูรถชน
โอ้โหเฮียรถเนี่ยดิมรถชน
เฮ้ยล้อไปนู่นแล้ว
รถไล่
ล้อไปนู่นแล้ว
รถไล่รถไล่รถชนรถชนโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเหี้ย
รถยนต์นี่
แต่กูต้องการน้ำมัน
โอ้ย
ไม่ได้ต้องการปืน
เฮ้ยไอ้นุ่มไอ้นุ่มเป็นคนดีไง เฮ้ยประกอบรถเดี๋ยวนี้ เฮ้ย
<laughs>
ประกอบรถด้วย
ครับพี่บ่าวพี่บ่าวครับพี่บ่าว
เร็ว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 
เร็ว
เร็วๆ
เร็ว
เร็ว
เร็วๆ
ประกอบรถเฮ้ย้
โอ ยเฮียอันไหนยังไงเนี่ย
ประกอบเฮ้ยประกอบ
พี่บ่าวตูปิด
เร็ว
ตูประตูซี่กันพี่บ่าวพี่บ่าวประตูซี่กันดึงออกไปดิยิงกูหาพ่อมา
อย่า
<laughs>
เออ เร็วเร็ว ประกอบรถเร็วไปตามเอาล้อมาเลยเร็ว
แล้วเครื่องอ่ะ
ไม่รู้แต่ล้อมึงวิ่งหายไปแล้วล้อ
ก็หยิบดิ หยิบดิมีมือ
สัตว์เอ้ย
ช้า ช้า
ช้าช้า
กูมีปืนบ้างไหนสัตว์
อืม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 
ช้าเร็ว วิ่งเลยเออ
ล้อหายไปข้างหนึ่งอ่ะ
นู่นน่ะ
ไปหยิบ
อยู่นู่นอ่ะอยู่นู่นอ่ะ
นู่น นู่นน่ะ
นู่นอ่ะ
นู่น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 ไปหยิบ
นู่นน่ะ
ไปไม่ใช่ไม่ใช่
มา
ขวามือ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปนู่นไปนู่น
กด Q ซูมกด
เอ้ย
Q ซูม
นู่นน่ะนู่นน่ะ
อืมอืมอืม
โอ้โห
โอ้วิ่งไป
จะตายแล้ว โคตร
เดี๋ยวไปยิงคนบ้ามั้งเหอะ
<laughs>
นั่นไงไปเก็บล้ออยู่นู่นนะ
เฮ้ยมันไปไหนอะ เฮ้ย
เฮ้ย
วิ่งเอาล้อไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ยิงไล่ยิงไล่
ตามมันไป
ยิงยิง
ยิงไล่ยิงไล่นี่นี่
ไอ้เหี้ยคุณตำรวจ
เฮ้ยโจรหนีโจรหนีเฮ้ยโจรหนี
คุณล้ำตรวจ เหี้ยข้างหน้าไม่มีเหี้ยเลย
ไม่แล้วถ้าเราไม่มีรถเราจะโดนพายุทรายตายห่าไอ้เหี้ย
ใครก็สนกัน เขาวิ่งกลับมาแล้ว
แล้วปืนเหี้ยอะไรมันลอยออกมาวะ
อ้าว ไปเร็ว
อื ม
เหี้ยเอ้ย
อย่าให้ต้องยิงอย่าให้ต้องยิง
อ๋อพ่อตายมีปืนอ๋อพ่อตายมีปืนสามกระบอกไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เออ
มึงให้อย่างอื่นกูดีๆก็ได้
อย่าชักช้า
เดี๋ยวนำหน้ารอแม่งมืดแล้วว่ะ
ไอ้นี่กูมีล้อนะเว้ย
ผมว่าเรามีอาหารไม่พอสำหรับ4 คนว่ะพี่ดิม
เราต้องหยิกเราต้องฆ่าคนหนึ่งว่ะ
อะไรนะ
ฆ่าทำเหี้ยอะไรกูแดกหัวหอมไปแล้ว
เฮ้ยไอ้ที่นี่คืออะไรอ่ะ
สรุปรถยังออกตัวได้อยู่ไหมเนี่ย
น้ำมันหมดแล้วนี่ก็ไม่มีอะไรนี่
อ้าวเฮ้ยอ้าวไอ้เหี้ยยิงกระสุนหมดแล้วเนี่ยอ้าว
<laughs> อะไรอะไร อะไร ผม
เหี้ยกูมีปืนนะเว้ย แล้วที่นี่ฝากระโปรงอะไรเนี่ย
ยิงตัวเองดิคนละนัดคนละนัด
พี่ดิม